ข้อ 9 ครับ อันนี้ให้เช็คข้อถูกใช่ไหม สิ่งที่เขาให้มาครับก็คือให้สมการมานะครับ สมการตรงนี้นะ ทั้งหมดเป็นแก๊สครับ ทั้งหมดเป็นแก๊ส แล้วปฏิกิริยาเนี่ยเกิดขึ้นภายในภาชนะปิดครับ ให้ความเข้มข้นสารตั้งต้นมาครับก็คือ A กับ D นะครับ A เนี่ยเข้มข้น 0.1 โมลต่อลิตร ส่วน D ครับ 0.3 โมลต่อลิตรนะครับ แล้วก็ได้ x ออกมาใช่ไหมทีนี้เขาบอกว่าปฏิกิริยาเนี่ยเกิดขึ้นจนสมบูรณ์นะครับ ใช้เวลา 100 วินาทีครับ เกิดอย่างสมบูรณ์นะครับ ใช้เวลา 100 วินาที ปฏิกิริยานี้มีอัตราที่เวลาอื่นไม่เท่ากับอัตราณเวลา 0 วินาที หมายความว่าปฏิกิริยานี้นะครับไม่ได้มี rate หรือว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยคงที่นะ ถ้าเกิดว่าเขียนนะครับ เขียนนะ ปริมาณของผลิตภัณฑ์ครับ สมมติว่าเขียนเป็นความเข้มข้นของ x ครับ แกน y นะครับ แสดงถึงความเข้มข้นของ x แกน x เป็นเวลา เราสามารถเขียนกราฟครับได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ กราฟจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สื่ออะไรครับ สื่อว่าการเพิ่มขึ้นของ x นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างที่มีอัตราคงที่ครับ ช่วงแรกนะครับ rate เนี่ยอาจจะสูงครับ เห็นไหมความชันอาจจะสูงนะ แต่ว่าช่วงหลังครับ ความชันเนี่ยจะค่อยลดลงครับ แบบนี้สามารถสื่อได้นะครับว่าอัตราการเพิ่มของ x นะครับที่เวลาณจุดนี้ กับที่เวลาณจุดนี้เนี่ยแตกต่างกันชัดเจนนะครับ ยิ่งเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยครับ rate หรือว่าอัตราในการเพิ่มขึ้นของ x เนี่ยมันจะค่อยลดลงนะครับเขมาก็คือเพิ่มได้น้อยลงนะครับ อย่างนี้ครับก็เลยสามารถเขียนกราฟนะครับออกมาได้เป็นลักษณะของกราฟเส้นโค้งอย่างนี้ครับก็คือ rate ในการเพิ่มขึ้นของ x เนี่ยมันไม่คงที่ครับ ถ้าเกิดว่า rate มันคงที่นะครับถ้าเกิดว่าอัตรานะในการเพิ่มขึ้นของ x เนี่ยมันคงที่ มันจะเขียนกราฟครับเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้ได้เลยครับ กราฟเส้นตรงอย่างนี้คือกราฟที่ความชันคงที่นะครับ ความชันมันแสดงถึง rate นะครับเมื่อแกน y เนี่ยเป็นความเข้มข้น แกน x เป็นเวลานะครับ ความชันเนี่ยจะแสดงถึง rate หรือว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยานะ ถ้าความชันเนี่ยครับมันมีค่าคงที่ครับก็คือเป็นกราฟเส้นตรงอย่างนี้เนี่ยความชันมันคงที่ใช่ไหมอันนี้ครับจะถือว่า rate มันคงที่ แต่ข้อนี้บอกไว้ชัดเจนครับว่าอัตราที่เวลาอื่นไม่เท่ากับณ0วินาที เป็นการบอกว่าปฏิกิริยานี้ rate ไม่ได้คงที่นะครับ ดังนั้นควรจะเป็นกราฟเส้นโค้งแบบนี้นะโอเคนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ กราฟเส้นตรงจะหมายถึง rate ที่คงที่นะ แล้วก็ข้อมูลต่อมาครับเขาบอกว่าปฏิกิริยานี้มีค่าอัตราไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อเปลี่ยนความเข้มข้นของ D อันนี้หมายถึงว่าอะไรครับ หมายถึงว่า D นะครับจำเป็นต้องมีนะครับ D จำเป็นต้องมีนะ เป็นสารตั้งต้นที่ยังจำเป็นต้องมี เพียงแต่ว่าเพิ่มความเข้มข้นของ D ไปเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงให้ rate สูงขึ้นครับ ความหมายอย่างนี้นะ หลายคนเข้าใจกันดีนะครับว่า ถ้าเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้นเนี่ย rate หรือว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยควรจะสูงขึ้นครับ แต่ว่าข้อนี้บอกไว้ชัดเจนนะครับสำหรับสมการนี้เนี่ยเพิ่มความเข้มข้นของ D ไป rate ก็ไม่ได้เพิ่มตามนะโอเคครับเราก็มาเช็คดูครับว่าข้อไหนถูก อันแรกบอกว่าเมื่อการทดลองสิ้นสุด ความดันภายในภาชนะจะมีค่าเพิ่มขึ้น เวลาเช็คนะครับในเมื่อสมการนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นแก๊สทุกตัวใช่ไหมจะเช็คว่าความดันเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ เราต้องมาดูโมลของแก๊สจากสมการที่ดุลแล้วนะครับ อย่างข้อนี้ถือว่าสมการดุลแล้วนะ จะเห็นครับว่าในฝั่งสารตั้งต้นเนี่ยมันมีโมลครับของ A เนี่ย1โมล โมลของ D อีก 1 โมลครับโอเคไหมฝั่งสารตั้งต้นนะครับรวมกันเนี่ยได้ 2 โมลครับ แต่ว่าฝั่งผลิตภัณฑ์ครับรวมกันเนี่ยได้แค่โมลเดียวครับ จะเห็นนะครับว่าแตกต่างกันนะ อันนี้มี 2 โมล อันนี้มีโมลเดียวครับ แสดงว่าเมื่อเกิดสมบูรณ์นะครับ จากเดิมที่มี 2 โมลแก๊สเนี่ยมันเหลือแค่ 1 โมลแก๊สครับ อย่างนี้ถือว่าความดันเนี่ยจะต้องลดลงนะครับ มองง่ายๆอย่างนี้เลยนะ นับดูครับว่าฝั่งไหนเนี่ยมีจำนวนโมลของแก๊สมากกว่ากันครับ เวลาเกิดปฏิกิริยาเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดนะครับไปที่ทางด้านขวาอย่างนี้เนี่ย พอเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดแล้วครับ มันจะกลายเป็นว่าเหลือโมลของแก๊สเนี่ยอยู่แค่โมลเดียวนะครับ ซึ่งก็คือโมลของ x ครับ จริงไหมดังนั้นครับ อันนี้ต้องบอกว่าความดันเนี่ยควรจะลดลงนะครับ ไม่ใช่เพิ่มขึ้นนะโอเคนะครับ อันนี้เช็คง่ายๆเลยนะครับ ดูจากจำนวนโมลของแก๊สนะ ข้อ 2 ครับบอกว่าผลิตภัณฑ์ X ที่เกิดขึ้นในช่วง 20 วินาทีแรก มีปริมาณน้อยกว่าที่เกิดขึ้นในช่วง 20 วินาทีสุดท้าย อันนี้ครับเราสามารถมาเช็คได้เลยครับว่า rate ตรงไหนมันเยอะกว่ากันครับ rate นะครับช่วงแรกนะครับเห็นไหมอันนี้ครับสมมติว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่ 20 วินาทีแรกก็ได้ครับ ส่วนนี้ครับเป็น 20 วินาทีสุดท้ายครับ 20 วินาทีสุดท้ายนะโอเคนะครับ สมมุติจุดอย่างนี้เลยครับ จะเห็นว่าช่วงท้ายเนี่ยครับ rate เนี่ยมันจะต่ำกว่านะครับ ดูจากความชันของกราฟนะ อันนี้เนี่ยความชันต่ำมากๆ อันนี้ความชันสูงครับ จะเห็นว่า 20 วินาทีแรกเนี่ยครับควรจะให้ปริมาณผลิตภัณฑ์ X ในอัตราที่สูงกว่านะครับ สูงกว่า 20 วินาทีสุดท้ายนะ อันนี้ก็เลยผิดนะครับสำหรับ choice 2นะครับ เป็นการถามถึง rate นะว่า rate ที่ 20 วินาทีแรกเทียบกับ rate ที่ 20 วินาทีสุดท้ายเนี่ย อันไหนนะครับที่ rate ของมันสูงกว่าครับโอเคไหมอันนี้ก็เช็คจากกราฟได้ง่าย ๆ เลยนะ ต่อมาข้อ 3 ครับ เมื่อทำการทดลองซ้ำโดยการเพิ่มอุณหภูมิ ปฏิกิริยานี้เมื่อเกิดสมบูรณ์จะให้ผลิตภัณฑ์ X มากขึ้น ผลิตภัณฑ์ของ X ครับจะมากขึ้นหรือว่าจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนสารตั้งต้นนะครับ อย่างข้อนี้ครับถ้าเกิดว่าเพิ่มปริมาณ A ขึ้นไปเนี่ยอาจจะทำให้ได้ปริมาณของ X มากขึ้นก็ได้ครับโอเคไหมอันนี้ต้องเช็คดีๆนะครับ เวลาเขาพูดถึงปริมาณครับของผลิตภัณฑ์เนี่ยเมื่อปฏิกิริยาเกิดขึ้นสมบูรณ์นะครับ เราต้องมาดูที่ปริมาณของสารตั้งต้นนะโอเคนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของความเร็วในการเกิดปฏิกิริยาแล้วครับ เกี่ยวข้องกับปริมาณสารครับว่าสารตั้งต้นเนี่ยมันมีมากพอที่จะทำให้ปริมาณผลิตภัณฑ์เพิ่มตามหรือเปล่านะครับโอเคนะพูดถึงปริมาณก็ต้องมาเช็คที่ปริมาณของสารตั้งต้นนะครับ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันครับ การที่เพิ่มอุณหภูมินะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของ rate ในการเกิดปฏิกิริยาครับ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณของผลิตภัณฑ์นะ ปริมาณของผลิตภัณฑ์จะขึ้นกับปริมาณของสารตั้งต้นนะครับ อันนี้ขอเน้นเอาไว้นะ ต่อมาข้อ 4 ครับ เมื่อทำการทดลองซ้ำโดยการใส่ตัวเร่งปฏิกิริยาครับ หรือว่า catalyst นะ ปฏิกิริยานี้เมื่อเกิดขึ้นสมบูรณ์จะให้ผลิตภัณฑ์ X เท่าเดิม อันนี้ถูกต้องครับ การเติมตัวเร่งนะครับทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดได้เร็วขึ้นครับ เป็นการลดพลังงานก่อกัมมันใช่ไหมปฏิกิริยาสามารถเกิดได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นครับ แต่ถามว่าจำนวนผลิตภัณฑ์ครับเมื่อปฏิกิริยาเกิดขึ้นสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะมีปริมาณมากกว่าเดิมไหมครับคำตอบก็คือปริมาณจะเท่ากับตอนที่ไม่ได้ใช้ตัวเร่งเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเร็วมากกว่ากรณีที่ไม่ได้ใช้ตัวเร่งเฉยๆนะ การจะเติมตัวเร่งหรือว่าไม่เติมตัวเร่งเนี่ยครับมันไม่ได้มีผลนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์ในขั้นสุดท้ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับจำไว้ครับอย่างที่บอกไว้คือ การที่ผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณของสารตั้งต้นนะครับเขียนมาตัวเร่งไม่เกี่ยวนะ ตัวเร่งทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยสามารถเกิดได้เร็วขึ้นหรือว่าง่ายขึ้นเฉยๆครับแต่ว่าไม่ได้เพิ่มปริมาณผลิตภัณฑ์นะโอเคนะครับดังนั้นจะเติมตัวเร่งหรือไม่เติมตัวเร่งเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ได้ครับก็ได้ปริมาณเท่าเดิมครับข้อ 4 ก็ถูกเลยนะ โอเคนะครับข้อนี้ก็เป็นการเช็ค concept เฉยๆนะส่วนข้อ 5 ครับข้อ 5 บอกว่าถ้าเกิดว่าลดความเข้มข้นครับของ D เนี่ยครับเหลือแค่ 0.03 มวลต่อลิตรปฏิกิริยาดำเนินไปจนสมบูรณ์จะใช้เวลา 100 วินาที อันนี้เป็นการสื่อว่าอะไรครับเป็นการสื่อว่าถึงลดความเข้มข้นของ D ลงไปเนี่ยครับลดไปเหลือแค่ 0.03 เนี่ยครับปฏิกิริยาเนี่ยครับมันก็สามารถดำเนินได้จนสมบูรณ์ครับที่ 100 วินาทีได้ rate เท่าเดิมครับอันนี้เนี่ยอ่านคร่าวๆอาจจะเหมือนกับว่าถูกครับเพราะว่าโจทย์เขาบอกไว้ชัดเจนนะครับว่า rate เนี่ยครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของ D ใช่ไหมแต่พี่บอกไว้แล้วครับว่าถึง rate เนี่ยจะไม่ได้ขึ้นกับความเข้มข้นของ D แต่ในการเกิดปฏิกิริยาตรงนี้ครับ D เนี่ยครับมันก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเติมเข้ามาในปฏิกิริยาครับในกรณีของข้อนี้เนี่ยก็คือจาก 0.3 นะครับเขาลดลงไป 10 เท่าเลยนะครับเหลือแค่ 0.03 ครับ การที่ลดลงไปมากขนาดนี้นะครับมันอาจจะส่งผลให้ D เนี่ยครับถูกใช้หมดก่อนที่จะถึง 100 วินาทีก็ได้ครับนึกออกไหมปกตินะครับถ้าเกิดว่า A 0.1 D 0.3 เนี่ยต้องใช้เวลาครับ 100 วินาทีถึงจะสามารถใช้สารตั้งต้นจนหมดนะครับแต่ในกรณีที่เราลดปริมาณสารตั้งต้นเนี่ยครับลด D ลงไปเนี่ยถึง 10 เท่าเลยนะครับมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาเนี่ยครับสมบูรณ์ได้เร็วกว่า 100 วินาทีก็ได้นะเพราะว่า D เนี่ยสามารถใช้หมดได้อย่างรวดเร็วครับจริงไหมจากเดิมนะครับ D มี 0.3 ก็ใช้เวลา 100 วินาทีแต่เกิดว่า D เนี่ยเหลือแค่ 0.03 นะครับอาจจะใช้เวลาแค่ 20 วินาทีก็ได้ครับอันนี้สมมติตัวเลขง่ายๆนะใช้แค่ 20 วินาทีครับ D มันก็ถูกใช้จนหมดแล้วครับพอ D หมดเนี่ยปฏิกิริยาก็ไม่สามารถเกิดต่อได้นะครับอย่างนี้ถือว่า ปฏิกิริยาครับสามารถดำเนินไปจนสมบูรณ์เนี่ยภายในเวลาแค่ 20 วินาทีเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัว D เนี่ยมันมีปริมาณน้อยลงนะแป๊บเดียวก็ใช้หมดแล้วนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ระวังไว้นะครับ เวลาลดปริมาณลงไปเยอะเนี่ยจริงอยู่ครับว่า rate เนี่ยครับมันไม่เปลี่ยนแปลงครับเพราะว่า D เนี่ยมันไม่ได้มีการส่งผลต่อ rate ใช่ไหมแต่ว่าอาจจะทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยครับมันจบเร็วขึ้นก็ได้ครับ จากเดิมควรจะจบที่ 100 ก็กลายเป็นว่าจบแค่ 20 วินาทีนะครับเพราะว่า D ถูกใช้หมดนะ ตรงนี้ก็ระวังไว้นิดนึงนะครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจนะครับว่าโจทย์เนี่ยบอกว่า rate เนี่ยครับของปฏิกิริยาเนี่ยมันไม่ขึ้นกับความเข้มข้น D ดังนั้นลดความเข้มข้นของ D ลงไปเนี่ยก็ควรจะจบที่ 100 วินาทีเหมือนเดิม แต่เราต้องมาดูเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ด้วยนะครับ ในข้อนี้นะครับสมการเนี่ย A กับ D เนี่ยครับสัดส่วนต่อโมลเนี่ยมัน1ต่อ1เท่ากันใช่ไหมเท่า A มา 0.1 โมลต่อลิตร D 0.3 โมลต่อลิตรนะครับ จะเห็นว่า D เนี่ยครับมันก็น่าจะยังเหลืออยู่ครับเมื่อเอาไปทำกับ A ทั้งหมดนะ แต่คราวนี้เราเปลี่ยนครับ เราเปลี่ยนเนี่ยจาก 0.3 เหลือแค่ 0.03 ครับ กลายเป็นว่าแป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถใช้ D จนหมดได้แล้วครับ ปฏิกิริยาก็จะสิ้นสุดได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่มี D เหลือให้สามารถเกิดปฏิกิริยาต่อไปได้นะโอเคนะครับดันก็ระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันมีการใช้สารตั้งต้นเนี่ยหมดเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้สารตั้งต้นหมดเร็วขึ้น ดังนั้นในการเกิดปฏิกิริยาจนสมบูรณ์เนี่ยก็จะใช้เวลาน้อยลงกว่าเดิมนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT2 นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับ ภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า แอดมานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ